ปลดล็อก ที่เราเรียกว่าการปลดล็อกดาวน์ ก็จะเกิดขึ้น พวกเราหลายคนจะสามารถกลับมา และกลับไปใช้ชีวิต ในแบบที่ ในแบบที่พวกเราคุ้นเคย ชีวิตอาจจะไม่เหมือนเดิมโลกใบเก่าได้สิ้นสุดลงแต่การคลาย ปมระบบของปฏิบัติการชีวิตที่เราเรียกว่าการคลายล็อกดาวน์ หรือแม้แต่ยกเลิกเคอร์ฟิว ซึ่งจะเกิดขึ้นในที่สุด จะเป็นหนทางให้มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้รวมทั้งผู้คนในประเทศไทยพวกเราทุกคนได้รับอิสระเสรีภาพ ตามที่เราใฝ่ฝันและปรารถนา จะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ดังนั้นการมาจูนจิต ก่อนจะสิ้นสุด โควิดหรือวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าการจูนจิตปลดล็อก หรือ อัปเกรดชีวิตในเจ็ดวันนี้ คงจะเป็น โปรแกรมพิเศษ ที่พวกเราทุกคนจะต้องตัดสินใจมาเรียนรู้ร่วมกัน เพราะเมื่อการ set up ชีวิตใหม่เกิดขึ้น การล็อกดาวน์สิ้นสุดลง ซึ่งแน่นอนมันจะเป็นการเริ่มต้นของ โลกใหม่ ชีวิตใหม่ การ rebirth การเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ ซึ่งผมเชื่อว่าโปรแกรมจูนจิตอัปเกรดชีวิตภายในเจ็ดวันกระบวนการแห่งการ จูนจิต shortcut จะเกิดขึ้นเมื่อพวกเราทุกคนพร้อมใจกัน ที่จะฝึกฝน และเติมเต็ม ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตก่อนที่เราจะเผชิญกับ บทเรียนหรือโลกใหม่ที่เราทุกคนต้องก้าวไปพร้อมๆกันเพื่อการ ลิขิตเนรมิตชีวิตของเราด้วยตัวเองวันนี้ผมพร้อมแล้วครับที่จะถ่ายทอดระบบของการจูนจิตอัปเกรดระบบชีวิต ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเจ็ดวันซึ่งเราสามารถที่จะเตรียมตัวเพื่อเข้ารับประสบการณ์ที่สุดยอดนี้พร้อมๆกับผมที่ The Master Coach Academy และระบบออนไลน์ที่สามารถส่งสัญญาณให้กับพวกเราได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่สุดยอดนี้พร้อมกันทั่วโลกผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นโค้ชและ ถ่ายทอดประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดของความเป็นครูให้กับพวกเราทุกคน